สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็มีแนวทางนะครับเนาะแนวทางเป็นตัวเลขครับรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับ งวดประจำวันที่สิบหกล่ะครับ วันที่สิบหกครับเป็นของปู่ขุนชุดเต็มครับ ครับสำหรับปู่ขุนชุดเต็มงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับครับบ่เขา ครับ เลขที่ออกก็เป็นศูนย์สี่สี่ สามสองนะครับสามสอง ครับ นี่เป็นชุดเต็มงวดที่แล้วครับของปู่ขุน กงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาครับ หกเจ็ด ครับของเพิ่นก็มีหลักแปดหลักหนึ่งหลักสี่หลักเจ็ดหลักศูนย์หลักสามครับ ครับ หลักสี่เพิ่นจับมาให้กับสี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่สามสี่หกครับ ครับเลขเพิ่นหลายตัวก็จริงครับจับเอาเป็นหลักนะครับเนาะครับจับเอาเป็นหลักก็ได้ครับ หลักสาม หลักสามก็มีตัวเดียวครับสามหกเพิ่นก็กลมมาให้ครับ หลักศูนย์เพิ่นก็มีศูนย์สามศูนย์หกครับ แต่ละหลักเอาเด้อครับเด้อครับเลขวิ่งงวดที่แล้วของปู่กับสามกับหกล่ะครับ กลมเด่นสามเนาะครับเนาะครับ เลขสามตัวกับศูนย์สามหกอันนี้เป็นชุดเต็มปู่ขุนครับงวดที่แล้วครับเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วครับเนาะครับ ครับมักก็ยังจัดนะครับเด้อคัดกับผ่านครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับ ครับสำหรับชุดนี้ปู่ให้มากก็มีหก สามศูนย์เจ็ดสี่ ครับอันนี้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ขาดเป็นหลักหนึ่ง ครับเพิ่นให้มาหลักหกหลักครับ ชุดนี้เพิ่นให้มาหาหลัก มีทั้งหมดห้าหลักแล้วครับ ครับ เอา เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะครับสำหรับ ตัวเลขเนาะครับเนาะครับ รัฐบาลชุดเต็มแล้วครับ ครับนี่เป็นงวดที่แล้วครับ ครับมาไปต่อเลยครับ งวดวันที่สิบหกครับ ชุดเต็มรัฐบาลครับเป็น ของปู่ขุนครับ ปู่ขุนรัฐบาลชุดเต็ม รัฐบาลชุดเต็ม ครับ ชุดเต็ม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  ชุดเต็ม ประจำวันที่สิบหกเนาะครับเนาะครับวันที่สิบหก สิบหก พฤศจิกายน หกเจ็ดครับอันนี้เป็นชุดเต็มของปูครับ ของปู่ขุนพารวยล่ะครับ ครับสำหรับชุดนี้ปูให้มากกับหลักหก เริ่มหลักเนาะครับเนาะก็มีหลักหก ก็มีหก หกสาม ก็มีหกสาม หกศูนย์ หกเจ็ด หกเจ็ด หกสี่ หกสี่ หกสี่หก หกหนึ่ง หก หนึ่ง แล้วก็หกแปด หกแปด เรียนปลักหกครับหลักหก มาหลักหกหลักสาม ก็มีสามศูนย์ สามศูนย์สามเจ็ด สามเจ็ดสามสี่ สามหนึ่ง สามแปด ครับ สามแปด หลักศูนย์ก็มีศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ มักตัวใดก็จัดนะครับเด้อครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด อันนี้เป็นหลักศูนย์ ครับ การ หลักเจ็ดที่นี่หลักเจ็ด หลักเจ็ดก็มีเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เอาไม่มีครับ เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด ครับตัวสุดท้ายเจ็ดแปด กับตัวสุดท้ายหลักสี่ครับหลักสี่ ตัวสุดท้ายหลักสี่ สี่หนึ่งแหละครับสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่แปด สี่แปด ตัวสุดท้ายของปูก็เป็นหลักหนึ่งนะครับเนาะครับ หลักหนึ่งกับหนึ่งแปด หนึ่งแปด ครับมีทั้งหมดแค่นี้ครับ อันนี้เป็น เลขชุดเต็มปู่ขุนครับเลขชุดเต็ม มาในชุดเต็มครับมักกะจัดคัดกะผ่านมักหลักใดจับเอาหลักนั่นครับ ครับสำหรับเลขวิ่ง วิ่ง ครับปูวิ่งไปที่ ศูนย์ตัวเดียวครับศูนย์ตัวเดียว ชุดเต็มปูครับ ปูจับสามตัวมาให้ก็มีอยู่ มีอยู่สี่หางครับมีอยู่สี่หางเลยครับเด้อครับ กระเบื้องเลขสามตัวปูครับปูจับหายน้ำครับ ห้า ห้าศูนย์หนึ่ง มีอยู่สี่หาง ห้า หาอย่างเดียวครับห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่ แล้วก็ห้า ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด แต่ว่าหลักสามตัวเพิ่นจับมาสามคู่ หากไอ้สี่คู่ ห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์แปด ครับ อันนี้เป็นเลข เลขสามตัวครับเลขวิ่งเลขวิ่งไปที่ศูนย์ครับ ครับอันนี้เป็นชุดของปู่ขุน ชุดเต็มปู่ขุนครับ ปู่ขุนพารวยครับ เป็นรัฐบาลนะครับเด้อครับงวดวันที่สิบหกแล้วครับ เอาไปลำไปรวย ไปโชคไปหมานครับ รางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี้ครับคุณว่า หาไว้เลยครับลอตเตอรี่ จับไปเลยลอตเตอรี่ตัวงามๆ สนับสนุนรัฐบาลแล้วครับลอตเตอรี่เนาะครับเนาะครับเอา เพิ่นนะครับ นี่ คือเสียงชัดอยู่เนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งตัวกลมของปูครับที่นี่ ปูกลมไปที่ตัวไหนบ้างครับ สำหรับเลขครับ ศูนย์ครับเลขวิ่ง วิ่งไปที่ศูนย์ครับ ครับนี่เป็นชุดเต็มของปูขุนครับชุดเต็มของปูขุน ชุดเต็ม งวดวันที่สิบหกครับ ครับ หกศูนย์ปูให้ไปล่อง ล่องไว้หกศูนย์ครับ หลักศูนย์นี่เพิ่นล่องไว้หมดเลยครับนี่ศูนย์เจ็ดล่องศูนย์สี่ล่อง ศูนย์หนึ่งล่อง ศูนย์แปดกลมกลมศูนย์แปดครับกลมศูนย์แปดนะครับเด้อครับ กลมศูนย์แปด ครับ ก็มีแค่นี้ครับสำหรับตัวเลขของปูปูรูดศูนย์ ปูขุนรูดไปที่ศูนย์ ครับสำหรับเลขสามตัวปูกลมเด่นไปที่ห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์แปด ครับ ตัวเลขสวยๆงามๆครับ ครับสุดเต็มแล้วครับเนาะครับก็คือสิเห็นน้ำกันครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับ จัดไปเลยครับจัดเต็มจัดหนักไปเลยครับ อันนี้ตัวเลขนะครับเด้อครับก็มีความเสี่ยงแหละครับพิจารณาเบิ้ง สำหรับผู้มักชุดเต็มผู้ขุนครับ ก็มีหมองเอาอยู่นะครับเด้อครับสำหรับชุดเต็มผู้ขุนครับ เก่งๆมาทั้งนั้นแหละครับ เลขลักมักลักได้มากก็ได้เลขวิ่งเลขลูดมาเด็ดๆดีๆก็ จับใส่เลยครับ สำหรับมักเจ็ดกับเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสามตัวครับ มีอยู่สามตัวเท่านั้นครับมีอยู่สามคู่ ครับ หาเลขวิ่งมาใส่ครับจับเอาครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยังไรล่ะครับทางช่องก็ขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับ พอกันไหมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ